ครับพ่อใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทั้งหลายเด้อ
ครับพ่อใหญ่
ลูกค้าทุกคน
ครับ
นี่แม่บ้านเพิ่นเตรียมไว้แล้วเด้อ
อีหยังล่ะพ่อใหญ่
ไว้แนวอยู่แนวกินได้อมื้อนี้
โอ้
ไฟแนนซ์ว่าที่เขามาตอนนี้ลูกค้ารอไฟแนนซ์อยู่สามราย
ครับพ่อใหญ่
กับตอนบ่ายนัดอีกสี่เด้อใครมาสมทบก็มา
ครับพ่อใหญ่ มามาได้เลยเนาะ
อาทิตย์ที่แล้วนี่เป็นน้ำยากะทิเป็นน้ำยาไทย
ครับพ่อใหญ่
มื้อนี้ลาวล้วนๆได้เบิ่งแน่น่ะ
น้ำยาลาวบ่มื้อนี้พ่อใหญ่
พุ่นน่ะ
โอ้ยตีนไก่คอไก่บ่พ่อใหญ่
ไก่คอไก่ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดได้สุดยอดอีหลีนี่
ไล่ไหลอู้เนื้อเนียนๆครับพ่อใหญ่
แน่นเด้อแน่นๆเลย พุ่นน่ะ
มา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 
จะตีนใหญ่
ครับพ่อใหญ่เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลย
ๆมาเข้ากินข้าว
ครับพ่อใหญ่
อืม
มาเขากินเขา
มาขนมจีนกินขนมจีน
ตำบักหุ่งนี่
ผักมี
ครับ
ผักแท้ๆเลยนี่
ของแท้ของแท้
เพิ่นเฮ็ดไปให้เรียบร้อยแล้ว
ครับพ่อใหญ่ครับ
คุณกำลังเฮ็ดอีกอยู่พุ่น
มีอยู่
เด้อนี่คุณกำลังเฮ็ดอีกอยู่พุ่น ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่านเข้ามาท่านเลยครับท่าน
ท่านเด้อเนาะ
ได้แล้วท่านเลย ตอนนี้รอเส้นอยู่สาม
ครับพ่อใหญ่
นัดอีกสี่
ครับพ่อใหญ่
เบิดมือละมื้อนี้
เฮ็ดมือเลยละ
เอาจนค่ำหมดละอ่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับพ่อใหญ่
เชิญชวนครับเชิญชวน
ตานพ่อใหญ่อยู่ไสล่ะครับพ่อใหญ่
อยู่ขนส่งพื้นที่สี่หนองจอก
กรุงเทพเนาะ
อ่า
อ่าบ่ได้อยู่โส
มาบ่โทรหาเลย
ครับพ่อใหญ่
ศูนย์แปดห้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับพ่อใหญ่
จอยยโส
ครับ
รถยนต์มือสองเพียงหนึ่งศูนย์หนึ่งหนองจอก
น้องจอก
โทรหาพ่อใหญ่
ได้สุดแล้ว